หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะท่ามกลางสถานการณ์ของการเมืองที่เดือดขึ้นเราจะอย่างไรกันต่อดีเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยค่ะกับคุณภาดลวรรณรัตน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.หยวนต้าอยู่ในสายแล้วคุณภาดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
วันนี้ก็อาจจะเป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการเปิดตลาดมาร่วงลงทันทีเกือบเกือบแตะยี่สิบจุดเรายังไงกันต่อดีคะท่ามกลางสถานการณ์ที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้
ครับสถานการณ์โดยรวมเนี่ยยังต้องบอกว่าเหตุการณ์ชุมนุมเนี่ยยังมีความตึงเครียดพอสมควรนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ชุมนุมเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมทั้งเป็นการชุมนุมในในลักษณะดาวกระจายด้วยนะครับวันนี้คงต้องติดตามท่าทีของทางด้านฝั่งรัฐบาลนะครับหลังจากคุณชวนหลีกภัยเนี่ยน่าจะมีการเอ่อเรียก
ค่ะ
หลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยมาพิจารณาพูดคุยกันว่าอาจจะมีการเปิดประชุมวิสามัญเอ่อได้ก่อนกำหนดหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเชิงบวกเนี่ยเช่นมีการเปิดประชุมได้ก่อนเนี่ยก็ต้องมาติดตามท่าทีของผู้ชุมนุมต่อนะครับว่าถ้ามีการชุมนุมในวันนี้เนี่ยกระแสโดยรวมจะอ่อนลงหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อเรียกร้องทั้งหมดสามข้อเนี่ยจะยังมีการให้น้ำหนักกับข้อไหนเป็นประเด็นแรกนะครับคือผมคิดว่าผู้ชุมนุมเนี่ยคุณจะต้องเอ่อให้เอ่อ
ค่ะ
แนวทางกับกับทางด้านรัฐบาลบ้างนะครับว่าตรงไหนเนี่ยเป็นจุดที่เขาจะมีการถอยลงบ้างนะเพื่อที่จะทำให้มันสามารถหา
ค่ะ
solution ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยวันนี้หุ้นกลุ่มที่ปรับตัวลงเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ domestic play ทั้งนั้นเลยนะกลุ่มค้าปลีกกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มขนส่งนะครับเช่น
อืม
บี ที เอส บี เอ็ม เนี่ยก็ก็ปรับตัวลงเพราะว่าคนก็กังวลว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการชุมนุมจะลากยาวขนาดไหนเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการลดพอร์ตออกมาแต่กลุ่มที่ขยับขึ้นได้เนี่ยก็ยังเห็นสัญญาณบวกได้บ้างเช่นกลุ่มของยานยนต์เนี่ยรวมทั้งกลุ่มของ
ส่ง ออก
global play พวก commodity เนี่ยก็ไม่ไม่ได้ปรับตัวลงแรงนะครับ
ค่ะ อืมแล้วแบบนี้เนี่ยอะคุยถ้าคุยกันในแง่ตรงๆเลยทางหยวนต้ามีการประเมินไหมคะว่าเราให้น้ำหนักกับเรื่องของการเมืองอย่างไรมันจะส่งผลต่อระดับดัชนียังไงในกรณีที่แบบ worst case หรือว่า best case ที่สุด
ครับทางหยวนต้าประเมินเนี่ยว่าถ้าสถานการณ์ชุมนุมมีลักษณะลากยาวเนี่ย
ค่ะ
SET Index มีโอกาสจะอ่อนตัวลงต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับแต่ว่าบริเวณที่ต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสเข้าสะสมได้ละสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็เลือกหุ้นในกลุ่มของ global play เป็นหลักนะแต่ถ้าเหตุการณ์การชุมนุมยืดเยื้อและมีความรุนแรงเนี่ยเราประเมินว่า SET Index เนี่ยมีโอกาสที่จะทดสอบบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยก็ตอนนี้คงต้องประเมินว่าจะลงมากหรือลงลงน้อยเนี่ยขึ้นกับสถานการณ์ของการชุมนุมนะครับซึ่งอันนี้คงต้องเป็นประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยต้องหาคำตอบในใจของท่านเองว่าเหตุการณ์ชุมนุมจะยืดเยื้อมากน้อยเพียงใดเพราะว่า
ค่ะ
เราเราก็ตอบแทน ท่านนักลงทุนไม่ได้นะตอนนี้นะครับเพราะว่าข้อมูลมัน
อืม ค่ะ
ยังประเมินยากมากทีเดียวครับคุณแพรว
ค่ะซึ่งก็มีอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันบอกว่าอุ๊ยจังหวะที่หุ้นลงมาแรงๆแบบนี้หลายตัวเนี่ยไม่ได้เห็นราคาแบบนี้เลยมันถือเป็นโอกาสไหมเราจะเข้าได้เลยไหมหรือยังไงต้องรอไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าเป็นลักษณะ medium to long term เนี่ยพวกกลุ่มค้าปลีกลงมาเนี่ยจริงๆเป็นโอกาสซื้อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเหตุการณ์ชุมนุมคลายตัวลง
ค่ะ
มีเรื่องของวัคซีนเข้ามาเนี่ยกลุ่มเหล่านี้จะฟื้นตัวแรงนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็แนะนำแบ่งไม้รับดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ชุมนุมเนี่ยจริงๆก็เพิ่งจะมีความรุนแรงแล้วก็เหมือนกับมีโอกาสที่จะยืดเยื้อครับผมแนะนำให้แบ่งไม้รับดีกว่าสำหรับการเข้าลงทุนในช่วงนี้ครับ
อืม อ่า นั่นคือ medium to long term แล้วถ้าในช็อตสั้นๆอ่าวันนี้อยากได้ตัวเด็ดๆที่ยังพอทำกำไรได้บ้าง ณ สถานการณ์แบบนี้ยังพอจะมีอยู่ไหมคะคุณภาดลคะ
ครับสำหรับช็อตสั้นๆเนี่ยผมคิดว่ากลุ่ม global play เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เด่นกว่ากลุ่ม domestic play นะครับเพราะว่าเช้านี้เนี่ยจีนรายงานตัวเลข
ค่ะ
industrial production ตัวเลข retail sale เนี่ยก็ออกมาดีกว่าคาดการณ์นะแม้ว่า จี ดี พี จะต่ำกว่าคาดการณ์เล็กน้อยแต่ก็ยังเห็นการขยายตัว year on year ได้ดีเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็น global play เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์โดยตรงแล้วก็คงไม่ได้เป็นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายในการขายของนักลงทุนสถาบันนะครับวันนี้แนะนำตัว
อืม ค่ะ
ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล ที่น่าสนใจเนี่ยเพราะว่าตัวราคาฝ้ายเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับล่าสุดเนี่ยราคาฝ้ายทำระดับสูงสุดในรอบสิบเดือนแล้วขณะที่ค่า correlation ระหว่าง ไอ วี แอล กับราคาฝ้ายเนี่ยสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า ไอ วี แอล เนี่ยมีโอกาสจะขยับขึ้นตามราคาฝ้ายได้นะครับส่วนผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยน่าจะดีขึ้น Q on Q และปีหน้าเนี่ยถ้าเรื่องของวัคซีนเนี่ยเข้ามาได้ทันภายในปลายปีนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวของกำไรที่โดดเด่นค่อนข้างมากในปีหน้าสำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเพราะฉะนั้นถ้าดูหุ้นที่จะสวนตลาดได้เราแนะนำตัว ไอ วี แอล ครับ
ไอ วี แอล ให้แนวรับแนวต้านไว้เท่าไหร่คะ
ครับสำหรับตัว ไอ วี แอล เนี่ยแนวรับอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบสามบาทสามสิบ ถึง ยี่สิบสามบาทสี่สิบ สตางค์นะครับแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็ stop loss ถ้าปรับปรับตัวลงต่ำกว่า ยี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ครับ
โอเคได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ คุณภาดล
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะ ประเมินสถานการณ์ภาพตลาดหุ้นไทยที่อาจจะอิงกับน้ำหนักเรื่องของการเมืองมากหน่อย ในสถานการณ์แบบนี้ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไต่ระดับลงค่อนข้างจะต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ก็เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับตลาดหุ้นไทย ในระยะกลางถึงยาวอาจจะต้องรอดูค่ะ ดูหุ้นเป็นรายตัวตัวไหนที่ราคาลงมาในระยะสั้นๆ แต่พื้นฐานเนี่ยคงดีอยู่อาจจะแบ่งไม้รับได้นะคะ แต่ว่าในระยะ short term แล้วก็ยังคงมีหุ้นที่อาจจะอิงกับปัจจัยจากต่างประเทศที่ยังคงเป็นบวกอยู่ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในบ้านเราในวันนี้ทางหยวนต้าก็แนะนำเป็น ไอ วี แอล นะคะ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้ค่ะ